ที่ Modify Watch Training Center นะครับ หลายครั้งที่มีนักเรียนที่เป็นผู้หญิงมาเรียนซ่อมนาฬิกากับเรานะครับ ก็ผู้หญิงก็สามารถมาเรียนได้นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ยมีความละเอียดมากกว่าผู้ชายนะครับ ก็สามารถมาเรียนและเป็นช่างนาฬิกาที่ดีได้เหมือนกันนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับน้องกิฟนะครับที่มาเรียน ซ่อมนาฬิกาที่ Modify Watch นะครับก็ ซ่อมนาฬิกาแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ เพราะว่ามือนิ่งแล้วก็ความจำดี ซ่อมเครื่องที่มีความละเอียดได้นะครับ ก็สักวันหนึ่งก็คงเป็นช่างนาฬิกาที่เก่งได้เหมือนกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูนักเรียนหญิงทั้ง 7 คนจาก ศูนย์ซ่อม Modify Watch Training Center นะครับ ว่ามีใครกันบ้างนะครับ พร้อมทั้งพามาดูบรรยากาศที่ Modify Watch นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญไทยศรีบัวสุขนะคะ ชื่อเล่นชื่อกิฟต์ค่ะ ปัจจุบันอายุ 27 ปีค่ะ
ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่
ปัจจุบันเป็นเภสัชกรค่ะ
มาต่อกันด้วยอีกคนนะครับ น้องคนนี้ชื่อน้องเฟิร์นนะครับ ก็เป็นลูกสาวของช่างนาฬิกาชื่อดังนะครับ น้องก็ได้สนใจจะมาเรียนซ่อมนาฬิกาด้วยตัวเองนะครับ โดยที่ว่าไม่ได้ปรึกษาคุณพ่อมาแล้วก็มาเรียนเลยนะครับ ตอนนี้ก็จบหลักสูตรไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็สนุกดีค่ะสอนเข้าใจง่ายค่ะแล้วก็ คนที่ไม่เคยมีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้เข้าใจง่ายๆ
ครับเคยมีพื้นฐานในการซ่อมนาฬิกามาก่อนไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะเป็นศูนย์ไม่เคยเรียนซ่อมนาฬิกาเลยไม่เคยรู้จักอุปกรณ์การซ่อมเลยสักชิ้นเดียวค่ะ
มาดูกันที่อีกคนนะครับ คนนี้ชื่อว่าน้องแทนนะครับ เดินทางมาจากสปป.ลาวนะครับ เพื่อจะมาเรียนซ่อมนาฬิกาที่ Modify Watch นะครับ ตอนนี้ได้จบหลักสูตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นหลักสูตรซ่อมนาฬิกาขั้นพื้นฐานนะครับ ทั้ง ระบบควอตซ์และระบบ automatic นะครับผม สำหรับคนนี้นะครับมีชื่อว่าน้องอุ๋มนะครับ ก็มาด้วยกัน2คนพี่น้องนะครับ ก็เป็นโปรกอล์ฟนะครับ แล้วก็ เป็นนักเทนนิสด้วยนะครับ แล้วก็ขายธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬานะครับ ซึ่งมาเรียนกับเราจบคอร์สไปแล้วนะครับ เป็นคอร์สพื้นฐานนะครับ มาดูกันที่อีกคนนะครับ คนนี้มีชื่อว่าน้องปายนะครับ เป็นแม่ค้านาฬิกา มือสองที่เป็นระดับ high-end ขึ้นไปนะครับ ก็ได้มาเรียนคอร์สพื้นฐานกับเราด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จบคอร์สแล้วด้วยนะครับสำหรับน้องปายนะครับ
ค่ะก็ถามว่ายากไหมก็ยากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพยายามตั้งใจแล้วก็ทำเยอะๆมีประสบมุ่งมั่นกับมันแล้วก็เราก็ใช้ประสบการณ์ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่องง่ายขึ้นเองค่ะ
สำหรับคนนี้นะครับมีชื่อว่าน้องแทนนะครับ เป็นนักเรียนหญิง อีกคนของเรานะครับ ก็น้องคนนี้ก็เรียนจบคอร์สไปแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ต่างประเทศนะครับผม ไปเดินทางทั่วโลกเลยนะครับประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับผม ก็เรียนจบคอร์สไปแล้วนะฮะสำหรับน้องแทนนะครับ ซึ่งเป็นคนไทยนะฮะแล้วก็นักเรียนหญิงที่เคยมาเรียนกับเรานะครับ ก็มีทั้งหมด 7 คนนะครับผมมาต่อกันด้วยอีกคนดีกว่านะครับ เป็นคนล่าสุดที่มาเรียนที่ Modify Watch Company Limited นะครับ คนนี้มีชื่อว่าแนนโนนะครับ ซึ่งกำลังเรียนอยู่ยังไม่จบคอร์สนะครับ เป็นคนล่าสุดเลยนะฮะซึ่งทำเกี่ยวกับ IT นะครับ ตอนนี้กำลังเรียนในคอร์สพื้นฐานอยู่นะครับ ยังไม่จบคอร์สนะฮะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันเลยนะฮะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Give it to me like.